ตำรวจนนทบุรีจับกุมสาววัยรุ่นลักลอบจำหน่ายยาบ้าในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียง ขณะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็พบกระเป๋าต้องสงสัยริมถนนในอำเภอวังน้อย ตรวจพบข้างในบรรจุไอซ์กว่า 12 กิโลกรัม หลังได้รับแจ้งจากมูลนิธิปอเต็กตึงทหารและตำรวจสนที่กำลังเข้าตรวจสอบ จุดที่พบกระเป๋าอยู่ที่บริเวณใกล้สะพานต่างระดับ วังน้อยธัญบุรีอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ภายในกระเป๋ามีไอซ์จำนวน 12 มัด รวมหนัก 12 กิโลกรัม เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการส่งต่อของกระบวนการค้ายาเสพติด โดยนัดหมายให้มารับไอซ์บริเวณดังกล่าว แต่ขณะนั้นมีผู้คนผ่านไปมา จึงไม่กล้าที่จะมาหยิบกระเป๋าไป ตำรวจจะขยายผลติดตามตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีต่อไป ขณะที่ตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีแถลงข่าวจับกุมนางสาววีนามงคลรัก นางสาววิสุนีสงวนประเสริฐ นางสาวชรินยาจันเขียว และนางสาวเอนามสมมุติอายุ 16 ปี พร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าจำนวน 23,570 เม็ด และยาไอซ์จำนวน 2.4 กิโลกรัม พร้อมรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ายาริสสีขาว ทะเบียน 2 กไก่ทผู้เฒ่า 2659 กทม โดยเป็นการขยายผล หลังจับกุมนายไพบูลย์อุดมประดิษฐ์กุลอายุ 37 ปี พร้อมยาบ้าและไอซ์ พร้อมอาวุธปืนแบบรีวอลเลอร์ขนาด.22 จำนวน 1 กระบอก เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม ที่ให้การซัดทอดว่าได้นัดหมายส่งมอบยาที่หน้าธนาคารกรุงเทพ สาขาประตูน้ำพระอินทร์ ตำบลเชียงราก อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าหน้าที่จึงนำยาไปส่งมอบที่จุดนัดหมาย พบนางสาววีนาและเพื่อนอีก 3 คน นำถุงกระดาษบรรจุไอซ์ 100 กรัมส่งมอบให้ตำรวจ เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัว พร้อมขยายผลตรวจค้นที่ห้องพัก ทั้งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดปทุมธานี พบยาบ้ารวม 23,570 เม็ด